สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2563 ไตรมาสที่ 3 และ 4 ของกศน.ตำบลบ้านหม้อ กศน.ตำบลบ้านหม้อมีบุคลากรทั้งหมด 3 คน ได้แก่ 1. นางสมหวังปะวบุตร หัวหน้ากศน.ตำบลบ้านหม้อ 2. นายปฐมพงศ์วรรณปะเก ครูกศน.ตำบล 3. นางพนิดา กิ้วราชแยง ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ้านหม้อ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งหมด 220 คน โดยแยกเป็นระดับประถมศึกษา 41 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 85 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 94 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1. การศึกษาต่อเนื่องรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรวิชาช่างก่อสร้าง วิชาช่างเชื่อม จำนวน 31 ชั่วโมง 2. การศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ ได้แก่ 1. กลุ่มการทำหน้ากากอนามัย 2. กลุ่มการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.ตำบลบ้านหม้อ ได้ส่งเสริมและสนับสนุน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ให้กับทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดกิจกรรมการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ประชาชนมีทักษะชีวิตที่จำเป็น และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ได้แก่ โครงการรณรงค์และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ดำเนินการได้ทั้งหมด 24 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลบ้านหม้อ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยให้ประชาชน ชุมชน ร่วมกันรับผิดชอบ และเห็นถึงความสำคัญในการฟื้นฟูพัฒนาสังคมและชุมชนของตนเอง ทำให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ นำไปสู่สังคมที่เข้มแข็ง มีความเอื้ออาทรต่อกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ได้แก่ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน ดำเนินการได้ทั้งหมด 25 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กศน.ตำบลบ้านหม้อ ได้ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับประชาชน สามารถนำหลักการไปปฏิบัติกับตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม ได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน และเป็นรูปธรรม นำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตได้อย่างแท้จริง ได้แก่ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการเกษตรที่พึ่งตนเอง ดำเนินการได้ทั้งหมด 15 คน การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ้านหม้อ ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เกิดจากการสร้างสภาพแวดล้อม ตามวิถีชีวิต วิถีธรรมชาติ และวิถีชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการด้วยตนเอง ได้แก่ 1. กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน 2. กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และ 3. กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กศน.ตำบลบ้านหม้อ มุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามบทบาทภารกิจ ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของกศน.ตำบลบ้านหม้อ ที่กำหนดไว้ คือ ประชาชนชาวตำบลบ้านหม้อ ได้รับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่วิถีไทย ใส่ใจพลังงาน